คือหลายๆคนก็อยากรู้ว่าเจ้าตัว Plug-in Hybrid เนี่ยมันเหมาะกับคนที่ใช้งานแบบไหนนะ เดี๋ยวเราจะวิ่งเป็นโหมดไฟฟ้า 100% ดูว่ากดเปลี่ยนแล้วจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างอ่ะเนี่ยมอเตอร์ไฟฟ้าทำงานอย่างเดียวเนี่ยวิ่งได้เนี่ย105เนี่ยผมเหยียบไปถึง110 120นะครับ โย่สวัสดีครับพวกผมเบลที่ช่อง Welldone Guarantee แห่งนี้นะครับ วันนี้ผมมาที่ศูนย์ MG Driving Experience Center นะครับ นี่ด้านหลัง โอ้โห มีสนามให้ลองขับนะฮะสำหรับรถสมรรถนะต่างๆนะครับ แต่วันนี้ผมไม่ได้มาลองขับในสนามนะ ผมมารับรถตัว Plug-in Hybrid นะครับคือหลายๆคนก็อยากรู้ว่าเจ้าตัว Plug-in Hybrid เนี่ยมันเหมาะกับคนที่ใช้งานแบบไหนนะ นี่เจ้าตัวนี้เลยนะครับกำลังชาร์จรอเรียบร้อยแล้วมาเดี๋ยวเราปลดล็อก นี่ นะครับ Plug-in Hybrid พร้อมใช้งาน จริงๆตัว Plug-in Hybrid เนี่ยเขาบอกว่าถ้าจะให้ใช้งานแล้วเต็ม performance จริงๆนะครับเขาแนะนำว่าควรชาร์จไฟให้เต็มนะครับ เพราะว่ามอเตอร์ไฟฟ้าเนี่ยจะได้ดึงพลังงานไฟฟ้ามาใช้งานได้เต็มที่ ไปขึ้นรถดีกว่า ก็หลังจากที่ไปรับเจ้าตัวรถ Plug-in Hybrid มานะครับ เดี๋ยวจะไปทดสอบลองวิ่งกันนะฮะ เอาไปลองวิ่งในเมือง 1 วัน แล้วก็ไปวิ่งนอกเมืองดู แล้วมาเทียบกันว่าใช้รถแบบไหนจะเหมาะกับ Plug-in Hybrid มากกว่ากัน อาจจะแบบในเมืองหรือนอกเมืองหรือได้ทั้งคู่ ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจะมาดูนะ ทั้งการกินพลังงานไฟฟ้าแล้วก็น้ำมันนะครับ โดยจากวันนี้ผมจะไปวิ่งในเมืองก่อนนะฮะ เริ่มจากไปแบงค์นะฮะ จากพุทธมณฑลสาย2นะครับ วิ่งเข้าไปแถวสุขุมวิทนะฮะ ไปทำธุระในเมืองไปเดี๋ยวมาเริ่มกันดีกว่าฮะ ไม่เสียเวลา ไอตัวที่เราใช้ชาร์จไฟสำหรับรถ Plug-in Hybrid นะครับ อันนี้เป็น Emergency Charger นะครับ ก็คือเป็นตัวชาร์จสำหรับฉุกเฉินนะฮะ ถ้าเป็นรถ Plug-in Hybrid นะฮะ แบตเตอรี่มันไม่ได้เยอะนะ ประมาณแค่ 16.6 กิโลวัตต์อาวเนี่ย สามารถชาร์จได้นะ แต่ถ้าเป็นรถไฟฟ้าแนะนำให้ติด wall box ดีกว่านะครับ ซึ่งผมยังไม่ได้ซื้อรถไง ก็เลยยังไม่มี wall box นะครับ wall box จะชาร์จเร็วกว่านะ เดี๋ยวอันนี้เราก็ม้วนเก็บนะครับ ติดรถเอาไว้ฉุกเฉินจริงๆ เวลาชาร์จเนี่ยควรชาร์จกับปลั๊กโดยตรง ไม่ควรต่อปลั๊กพ่วงนะครับ เพราะปลั๊กพ่วงอาจจะไหม้ได้ เพราะมันกินไฟเยอะจริงๆ เนี่ยขนาดจับยังร้อนอยู่เลยนะฮะ ก่อนจะออกเดินทางเนี่ยเรามาดูสถานะก่อนนะฮะอันนี้ตัวรถนะครับก็คือเป็น Plug-in Hybrid เนาะมันจะมีไฟฟ้าอันนี้ชาร์จไฟไปเนี่ยมีทั้งหมด 99% นะฮะอีกเปอร์เซ็นต์เดียวก็เต็มไม่กูไม่ได้นะฮะต้องรอนิดนึงนะครับไม่เป็นไรหิวข้าวแล้วนะเขาบอกวิ่งได้ระยะทางจากแบตเนี่ย65 กิโลเมตรไปเดี๋ยวเราจะลองวิ่งออกไปนะครับซึ่งเจ้าตัวรถ Plug-in Hybrid เนี่ย ต้องบอกว่ามันจะต่างกับรถ Hybrid ทั่วไปตรงที่ว่าเวลาออกตัวเนี่ยถ้ารถ Hybrid ช่วยในการออกตัวเท่านั้นที่เป็นไฟฟ้าพอความเร็วเกินสัก60เนี่ย มันจะกลายเป็นเครื่องยนต์ทำงานนะครับเดี๋ยวเราจะมาลองดูว่าถ้าเป็นเจ้าตัว Plug-in Hybrid เนี่ย วิ่งด้วยทำความเร็วเกิน60มันยังคงเป็นไฟฟ้าอยู่หรือเปล่าและมันจะกินไฟเท่าไหร่ เริ่มเลย ฟ้าบ ตอนนี้เงียบมากเลยนะเพราะว่าอยู่ในโหมดไฟฟ้านะครับ น้ำมันยังเต็มถังอยู่เลยนะ348กิโลเมตรนะครับนี่ยังแทบไม่ได้ใช้เลยวิ่งแต่โหมดไฟฟ้า นี่ครับเราขับรถออกจากบ้านมาเนี่ยเป็นโหมดไฟฟ้า 100% นะยังไม่แตะน้ำมันเลยสักแอะหนึ่งนะครับ นี่เราวิ่งมานะครับความเร็วเนี่ยตอนนี้เนี่ย70-80 กิโลเมตรเนี่ย ยังเป็นมอเตอร์ไฟฟ้าขับเคลื่อนอยู่นะซึ่งจะต่างจาก Hybrid นะความเร็วประมาณสัก60ขึ้นไปเนี่ยเริ่มเครื่องยนต์เริ่มทำงานแล้วมอเตอร์ไฟฟ้าของ Plug-in เนี่ยมันใหญ่กว่าและมันสามารถพาตัวรถได้เนี่ยไปถึงประมาณ100กว่าๆเลยแต่ก็อย่างที่บอกว่าพอมันใช้ความเร็วเยอะนะฮะมันก็จะกินไฟเยอะเช่นกันตอนนี้จะเห็นฝั่งขวามือนะหน้าจอเนี่ยเวลาเราเหยียบมากๆเนี่ยมันจะบอกว่าเรากินจ่ายไฟไปกี่เปอร์เซ็นต์ผมเมื่อกี้ลองเหยียบไป80นะจ่ายไฟไปประมาณ 40-50% ก็ใช้เยอะนะซึ่งอันนี้ก็คือข้อแตกต่างระหว่างรถน้ำมันกับไฟฟ้านะยิ่งเราเหยียบเยอะพลังงานกินเยอะนะฮะ ก็หลังจากที่เราวิ่งออกจากบ้านมานะครับตอนนี้เราอยู่แถวราชพฤกษ์มากินข้าวก่อนนะเติมพลังนะครับอันนี้เราใช้แบตเตอรี่ไปเนี่ยจาก 99% เหลือ 93% ใช้ไปแค่ 6% เท่านั้นซึ่งย้ำว่าเราวิ่งมาโดยโหมดไฟฟ้าล้วนนะเวลาเราขับเร่งเราก็จะเลี้ยงความเร็วค่อยๆไต่ความเร็วขึ้นมานะครับฉะนั้นค่อยๆขับเลี้ยงมาก็นับว่าวิ่งได้ความเร็วค่อนข้างเยอะอยู่นะครับประมาณ 8-90 กิโลเมตรต่อชั่วโมงไปกินข้าวกันดีกว่าฮะ หลังจากเมื่อกี้นะครับเรากินข้าวเรียบร้อยแล้วนะก็เลยจะต้องกลับมา เอาของที่บ้านแป๊บหนึ่งนะครับก็เลยย้อนกลับมาตอนนี้เราจะไปแถว รัชดาแทนนะครับตอนแรกเข้าใจผิดว่าจะไปสุขุมวิทเดี๋ยวจะมาขึ้นทางด่วนแจ้งวัฒนะพระราม 9นะครับตัดใหม่ ฟ้าบ เรียบร้อย จตุจักรแจ้งวัฒนะตัดใหม่ ขึ้นมาทางด่วนเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่เหยียบประมาณ100กว่า ตอนนี้เครื่องยนต์ทำงานด้วยนะครับในการเสริมกับพลังงานมอเตอร์ไฟฟ้า นี่ตอนนี้แบตเตอรี่เราเหลืออยู่ที่ 69% นะครับ ต้องคอยยกเท้าเป็นระยะจะได้ปั่นไฟกลับ ตัดเข้าไปในเมืองนะฮะตรงทางด่วนอันนี้ ไปลงจตุจักรรัชดาภิเษกนะฮะเวลาผมจะเข้าเมืองผมก็จะวิ่งทางนี้นะ ตัดเข้าไปดอนเมืองอย่างนี้นะเวลาไปสนามบินนี่ก็มาทางนี้ทางด่วนเลย นี่รู้เลยนะว่าเครื่องยนต์ติด แต่ก็กินพลังงานจากมอเตอร์ไฟฟ้าเป็นหลักนะครับเครื่องยนต์นี่คือช่วยเสริมนะ ต่างกับระบบ Hybrid Hybrid นี่คือเครื่องยนต์เป็นหลักนะครับมอเตอร์ไฟฟ้าช่วยเสริม ตอนนี้นะครับเรามาถึงโซนถนนรัชดาภิเษกเรียบร้อยแล้วนะครับความเร็วเฉลี่ย 60-80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงแบตเตอรี่เหลือประมาณ 65% นะครับนี่ เรามาแถวนี้นะถ้าใครไม่เชื่อว่ามาแถวนี้นี่ดู เราจะถึงที่หมายประมาณไม่เกิน 5 นาทีข้างหน้า บรรยากาศใช้รถในเมืองก็จะประมาณนี้นะครับพอได้เนาะครับทำความเร็วบ้างติดบ้างเร่งบ้างแซงบ้างเครื่องก็ติดเป็นบางช่วงบางเวลานะครับเวลาเราเหยียบกระทืบคันเร่งนะฮะเครื่องยนต์แล้วก็ไฟฟ้าจะติดนะครับ แล้วก็พอความเร็วสูงๆนะฮะเครื่องยนต์ก็จะมาช่วยตัวมอเตอร์ไฟฟ้านะครับเพราะว่ามอเตอร์ไฟฟ้าพอความเร็วเยอะเนี่ยมันจะกินไฟเยอะการมีเครื่องยนต์มาช่วยเนี่ยมันก็ช่วยประหยัดพลังงานไฟฟ้าได้ด้วยแต่ก็กินน้ำมันนิดนึงนะฮะ ก็สำหรับภารกิจที่วิ่งรถในเมืองวันนี้นะสำหรับเจ้าตัว Plug-in Hybrid นะครับจากตอนแรกนะน้ำมันเนี่ยเหลืออยู่ 348 กิโลเมตรนะครับตอนนี้ตัวหน้าวัดเนี่ยเหลืออยู่อีก 243 กิโลเมตรแบตเตอรี่เหลืออยู่ที่ 8% นะครับจาก 99% ที่เราออกไปเราวิ่งไปกินข้าวนะครับตอนแรกเนี่ยวิ่งไปแล้วก็วิ่งกลับมาที่นี่นะลืมของนะครับก็วิ่งไป 24 กิโลนะครับแล้วก็ไปทำธุระแถวรัชดาอีกประมาณ 40 โลก็เป็น 64 กิโลวิ่งไปเซ็นทรัลพระราม 9 ไปธนาคารอีกก็อีกประมาณ 1 กิโลกว่าๆก็ประมาณ 65 กลับมานี่ไปยิมนะครับอีก 40 โลก็ 105 กิโล บวกกับจากยิมมาบ้านอีก 3.4 กิโลก็ทั้งหมด 108 กิโลเมตรนะครับ ก็ต้องบอกว่าสำหรับการวิ่งในเมืองนะรถ Plug-in Hybrid เนี่ยยิ่งแบตเตอรี่เนี่ยตอนช่วงแรกๆเนี่ยคือมันวิ่งโหมดไฟฟ้าค่อนข้างเยอะมากนะครับก็คือใช้พลังงานแบตเตอรี่ไฟฟ้าเนี่ยค่อนข้างเยอะนะฮะมอเตอร์ขับเคลื่อน แต่พอแบตเตอรี่เริ่มใกล้หมดนะฮะเริ่มต่ำกว่า 30% เนี่ยเครื่องยนต์จะทำงานติดบ่อยมากนะครับเพราะว่าช่วยในการปั่นไฟนะฮะเข้ามาเลี้ยงตัวแบตเตอรี่ แล้วก็ช่วยในการขับเคลื่อนนะเพื่อจะได้ประหยัดพลังงานไฟฟ้านะฮะแล้วก็เวลาเร่งแซงเนี่ยเวลาเราเหยียบกระทืบลงไปเนี่ยเครื่องยนต์มันจะช่วยทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้าทำให้พุ่งแซง แต่ถ้าเราขับเลี้ยงค่อยๆเร่งความเร็วค่อยๆไต่ระดับความเร็วเนี่ยมอเตอร์ไฟฟ้าสามารถทำได้นะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะใช้พลังงานไฟฟ้าค่อนข้างคุ้มอยู่นะครับ ทีนี้ถ้าคนก็ถามว่าเอ้ยถ้าวันนี้เราใช้แบตเตอรี่ไฟฟ้าเนี่ยหมดจนเหลือ 0% เนี่ยมอเตอร์ไฟฟ้าเนี่ยมันจะทำงานไหมตอบเลยว่ามอเตอร์ไฟฟ้ายังคงทำงานอยู่ได้นะครับ เพราะว่าทางศูนย์ MG เขาบอกว่าเนี่ยต่อให้แบตเตอรี่เหลือ 0% เนี่ยแต่จริงๆแล้วในแบตเตอรี่ยังมีไฟอยู่สำรองเอาไว้อีกประมาณ 20-25% ฉะนั้นมันจะวิ่งในโหมด Hybrid แต่ว่ามันไม่สามารถวิ่งในโหมดที่เป็นไฟฟ้า 100% หรือ EV โหมดได้เท่านั้นเองนะครับ มันยังคงขับเคลื่อนคู่กับเครื่องยนต์อยู่เนาะ ฉะนั้นอันนี้ไม่ต้องเป็นห่วง แม่งเมื่อคืนลืมชาร์จไฟนะครับ ดีนะว่าไอ้คันนี้เป็น Plug-in Hybrid นะ มันยังวิ่งน้ำมันมาได้นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะไปต่างจังหวัดกันก็เลยแวะมาชาร์จไฟนะ อันนี้ผมมาแวะชาร์จไฟที่ศูนย์ MG Driving Experience นะ อยู่ตรงศรีนครินทร์ขาออกพอดี ซึ่งอันนี้จะชาร์จนะครับ จะใช้เจ้าตัว Home Charger ตัวนี้นะครับในการชาร์จไฟที่เราเห็นในที่ผมชาร์จไปเนี่ยอันนั้นจะเป็น Emergency Plug นะครับ
ก็จะใช้เวลาชาร์จค่อนข้างนาน เพราะมันจ่ายไฟแค่ 2.3 กิโลวัตต์เท่านั้น
ส่วนเจ้าตัวนี้นะครับ
Home Charger จ่ายไฟได้ 7.2 กิโลวัตต์ แต่ตัวรถรับได้เพียง 3.3 กิโลวัตต์เท่านั้น
ฉะนั้นตัวนี้นะฮะจะใช้เวลาชาร์จเนี่ยเร็วกว่าตัวปลั๊กที่เราเสียบนะครับ ตัวนี้ใช้เวลาชาร์จเนี่ยเขาอยู่ประมาณ 4 ชั่วโมงกว่าๆเพราะแบตเตอรี่เรา 16.6 กิโลวัตต์อาวนะครับก็ประมาณ 4 ชั่วโมงนิดๆแต่ถ้าปลั๊กก็คืนนึงอ่ะพูดล่ำทำเพลงเราชาร์จเลยดีกว่า เดี๋ยวเราเอาแค่นี้เติมพอประมาณพอนะครับ รอ4ชั่วโมงไม่ไหวนะครับ ซึ่งวันนี้เราจะทดสอบไปต่างจังหวัดไปถึงชลบุรีนะฮะช่วงบางละมุงก่อนถึงพัทยานะครับ ไปขึ้นรถดีกว่า Let's go ตอนนี้นะครับเราขึ้นมาบนทางด่วนบุรพาวิถีนะครับ ยิงยาวไปลงชลบุรีเลย เดี๋ยวเราจะลองใช้ EV โหมดกันนะ ตอนนี้รถวิ่งด้วยความเร็ว 118 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ความเร็วเครื่องยนต์กับมอเตอร์ไฟฟ้าทำงานร่วมกันอยู่ นี่จะเห็นเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะวิ่งเป็นโหมดไฟฟ้า 100% ดูว่ากดเปลี่ยนแล้วจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างอ่ะพร้อมแล้วนะครับ นี่กด
ฟึบ EV โหมดติดนี่มอเตอร์ไฟฟ้า พอกดปุ๊บโอ้โหสิ่งที่รู้สึกเลยนะฮะก็คือว่า กำลังมัน drop ลงนิดนึงเพราะเมื่อกี้พอมันเป็นโหมด Hybrid คือเครื่องยนต์กับมอเตอร์ไฟฟ้าทำงานคู่กันแต่พอเรากดเป็นโหมดไฟฟ้า 100% มอเตอร์ไฟฟ้าทำงานอย่างเดียวเนาะแต่ก็ยังถือว่าอัตราเร่งดีอยู่นะครับ เนี่ยมอเตอร์ไฟฟ้าทำงานอย่างเดียวเนี่ยวิ่งได้เนี่ย105เนี่ยผมเหยียบไปถึง110 120นะครับ ซึ่งสำหรับเจ้าตัวนี้นะเขาบอกว่าความเร็วสูงสุดของมอเตอร์ไฟฟ้าใน EV Mode เนี่ยวิ่งได้สูงสุดอยู่ที่ 155 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ด้วยมอเตอร์ไฟฟ้าตัวเดียว โห ก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะนี่ดูเหยียบนะครับ ปุ๊บปั๊บออกมา ก็ถือว่าไม่เลวนะครับ ข้อดีและจุดเด่นของรถ Plug-in Hybrid ที่มันแตกต่างกับรถ Hybrid ชัดเจนเลยก็คืออย่างแรกเลยเนี่ยถ้าเป็นรถ Hybrid เนี่ยมอเตอร์ไฟฟ้าจะทำงานแค่ช่วงตอนออกตัวความเร็วต่ำๆทั้งนั้น แต่ถ้าเป็นรถ Plug-in Hybrid เนี่ยคุณสามารถเลือกให้มอเตอร์ไฟฟ้าเนี่ยทำงานที่ความเร็วสูงๆได้ วิ่งเป็นโหมดไฟฟ้า 100% ได้ในระยะทางหนึ่ง อย่างสำหรับเจ้าตัว MG HS PHEV คันนี้นะครับ วิ่งได้อยู่ที่ระยะทาง 60 กิโลเมตรนะต่อ 1 การชาร์จ นั่นหมายความว่าถ้าคุณชาร์จเอาไว้แล้วเนี่ยคุณมีระยะทางเนี่ยตุนเอาไว้แล้ว 60 กิโล ซึ่งอันนี้เป็นข้อดีนะที่วิ่งในโหมดไฟฟ้า 100% เนี่ยมันประหยัด ผมแนะนำเลยถ้าวันหนึ่งคุณใช้รถไม่เกิน 60 กิโลเมตรเนี่ยอันเนี้ยเหมาะมากยังไงก็ประหยัดเพราะว่ามันแทบไม่ใช้น้ำมันเลยนะครับ มันวิ่งเป็นโหมดไฟฟ้าอย่างเดียว และที่สำคัญมันให้ความรู้สึก feeling ของรถยนต์ไฟฟ้าแบบ 100% อีกด้วย นะไปเราอัดดูฟ้า ทันทีเลยนะครับ feeling ได้
เมื่อกี้เราขับมานะครับจากศูนย์ MG Driving Experience Center นะครับแล้วก็วิ่งบูรพาวิถีวิ่งมาจะเห็นว่าแบตเตอรี่จากตอนแรก 100% นะครับเหลือประมาณ 74% นะครับแล้วก็เมื่อกี้แวะเติมน้ำมันไป 400 บาทนะครับน้ำมันเหลือวิ่งได้ระยะ 238 กิโลนะครับก่อนเติมเหลือ 180 นะครับตัวระยะทางที่เราวิ่งมาเนี่ยเมื่อกี้ดูจาก GPS อยู่ที่ 84 กิโลเมตร แล้วพอวิ่งออกมาด้วยความเร็วสูงๆนะสักประมาณ 110 120 นะส่วนมากจะเน้นเป็นน้ำมันแบตเตอรี่นี่คือกินน้อยมากนะครับพูดง่ายๆแบตเตอรี่หลักๆเนี่ยมันเอาไว้ช่วยในการขับเคลื่อนนะตอนความเร็วรอบต่ำนะแต่ถ้ารอบสูงจะเป็นเครื่องยนต์ทำงานเป็นหลักยกเว้นเราจะกด EV โหมดอันนั้นก็คือจะเป็นไฟฟ้าไปเลยก็จะกินแบบฮวบฮาบเหมือนกันโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปต่อกันนะฮะ เดี๋ยวเราจะไปต่อนะฮะพอดีมีธุระแถวทางแหลมฉบังนะครับเลยไปก่อนถึงพัทยานะมันจะเป็นโซนขนส่งนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะฮะภารกิจในการออกมารอบต่างจังหวัดก็เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้เรากำลังอยู่ในระหว่างทางกลับนะอีกประมาณ 120 โลนะครับ จากบางละมุงชลบุรีนะครับกำลังมุ่งหน้าเข้าไปที่ศูนย์ MG Drive Experience Center นะครับ ก็หลังที่จากเอารถไป test มา 2 วันแล้วนะฮะนี่วันนี้เอามาคืนนะครับ ผมก็จะสรุปนะฮะเอาเป็นข้อดีข้อเสียก่อนสำหรับเจ้าตัว Plug-in Hybrid นะครับข้อดีเลยนั่นก็คือเรื่องของสมรรถนะที่แรงกว่ารถน้ำมันทั่วไปแน่นอนนะดีกว่ารถ Hybrid เสียอีกนะฮะเพราะว่ามีทั้งเครื่องยนต์ขนาด 1,500 เบนซินเทอร์โบ 162 แรงม้า บวกกับมอเตอร์ไฟฟ้า ซึ่งต้องบอกว่ามีขนาดใหญ่นะครับใหญ่กว่ารถ Hybrid ทั่วไปนะ เพราะว่ามันต้องใช้ในการขับเคลื่อนโหมดไฟฟ้านะ พอมันรวมกันเนี่ยมันได้ถึง 284 แรงม้านะครับ เหยียบนี่พุ่งเลยนะ ขึ้นสะพานนี่ไม่ต้องกลัวว่าแรงไม่พอนะครับ อย่างที่2นะครับก็คือเรื่องของความประหยัด โดยเฉพาะการขับรถในเมืองนะครับ คือถ้าขับด้วยความเร็วต่ำๆเนี่ยมอเตอร์ไฟฟ้าจะทำงานเป็นส่วนใหญ่เนาะก็ทำให้ประหยัดฮะแทบไม่ต้องใช้เครื่องยนต์เลย ยกเว้นเราเริ่มเหยียบความเร็วเกินสัก 40 กิโลเมตรขึ้นไปเนี่ยอันนี้เครื่องยนต์จะเริ่มทำงาน อย่างที่3นะครับก็คือโหมด EV หรือโหมดไฟฟ้านะครับ เจ้าตัวนี้นะฮะก็ให้อารมณ์ก็คือระบบขับเคลื่อนที่เป็นมอเตอร์ไฟฟ้าเหมือนรถไฟฟ้าเลย วิ่งโหมด EV 100% ก็คือไฟฟ้า 100% ได้นะครับ เหยียบได้ที่ผมลองเหยียบเนี้ยได้ถึงประมาณ 100 เกือบ 120 นะครับ ก็คือมอเตอร์ไฟฟ้ามันเอาอยู่นะฮะวิ่งได้นะครับช่วงระยะทางประมาณ 60 กว่ากิโลเมตรนะครับ ก็ถือว่าเนี่ยให้อารมณ์สมรรถนะของรถไฟฟ้าเลยก็ว่าได้ และข้อดีข้อสุดท้ายนะครับก็คือเวลาเราไปห้างนะครับหรือไปพวก community mall เนี่ยสามารถไปจอดชาร์จไฟ พวกจุดที่มันเป็นช่องรถไฟฟ้าได้นะครับก็จะได้อภิสิทธิ์ในการจอดรถนะสำหรับ Plug-in Hybrid ทีนี้เราไปดูข้อเสียของเจ้าตัวรถ Plug-in Hybrid กันบ้างนะพูดข้อดีเดี๋ยวเขาจะหาว่าอวยนะครับเจ้าตัว Plug-in Hybrid นะครับอย่างแรกเลยนะเรื่องราคานะครับรถ Plug-in Hybrid ราคาจะแพงกว่ารถ Hybrid แน่นอนนะครับเพราะว่ามอเตอร์ไฟฟ้าใหญ่กว่าแล้วก็แบตเตอรี่ใหญ่มากขึ้น เพื่อให้วิ่งในโหมดไฟฟ้า 100% ได้เนาะ อันที่2นะครับก็คือเรื่องของการซ่อมบำรุงรักษานะครับพอมันมี 2 ระบบนะค่าซ่อมบำรุงดูแลรักษาก็จะมีมากขึ้น โดยเฉพาะเรื่องของแบตเตอรี่ที่มีขนาดใหญ่ขึ้น เพราะเจ้าตัว Plug-in Hybrid นะฮะแบตเตอรี่ใหญ่กว่ารถ Hybrid ประมาณ 16 เท่านะครับเพื่อให้มันวิ่งโหมดไฟฟ้า 100% ได้ และสุดท้ายนะครับพอแบตเตอรี่มันใหญ่ขึ้นแล้วนะฮะสิ่งที่คุณจะต้องมีก็คือตัว wall charger นะครับหรือตัว home charger นะครับในการชาร์จไฟนะครับเจ้าตัวรถ Plug-in จะมีประสิทธิภาพมากที่สุดเมื่อเราชาร์จไฟเข้ากับตัวรถนะครับเป็นการฝึกว่าเฮ้ยถ้าเกิดเราอยากจะใช้รถยนต์ไฟฟ้าในอนาคตคุณจะต้องเสียบไฟชาร์จทุกวันก่อนเข้านอนฮะทิ้งเอาไว้นะครับเพื่อให้ประสิทธิภาพมันออกมาได้เต็มที่ ก็สรุปนะครับสำหรับคนที่เหมาะสำหรับใช้รถ Plug-in Hybrid นะฮะไลฟ์สไตล์แบบไหนนะผมบอกเลยว่าไลฟ์สไตล์การใช้รถในเมืองแน่นอนนะครับเพราะว่าเจ้าตัวรถ Plug-in Hybrid นะครับโดยพื้นฐานมันใช้ระบบ Hybrid ในการขับเคลื่อนนะครับโดยเฉพาะความเร็วต่ำๆขับรถติดไฟแดงนะครับในระบบ Hybrid เนี่ยอันนี้จะใช้ไฟฟ้าเป็นหลักเครื่องยนต์จะติดน้อยมากทำให้กินน้ำมันน้อยนะฮะอย่างที่2เลยถ้าคุณขับรถโดยที่มีเส้นทางประจำแบบบ้านไปที่กินข้าวที่ทำงานวันหนึ่งไม่เกิน60กิโลเมตรเนี่ยคุณสามารถวิ่งในโหมดไฟฟ้า 100% ได้นะครับเพราะเจ้าตัวนี้มีแบตเตอรี่ขนาด 16.6 กิโลวัตต์นะครับก็เพียงพอที่คุณจะวิ่งไฟฟ้าแบบ 100% ใน 1 วันได้นะฮะแล้วก็กลับมาก็เสียบแบตเตอรี่ชาร์จนะครับสำหรับเทคโนโลยี Plug-in Hybrid นะฮะมันคือเทคโนโลยีที่ทำให้คุณเตรียมพร้อมนะหรือเทคโนโลยีสะพานนะครับจาก Hybrid ไปสู่รถยนต์ไฟฟ้าในอนาคตนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นการเรียนรู้นะเพราะยังไง Plug-in Hybrid เนี่ยก็ต้องชาร์จไฟเหมือนรถไฟฟ้านะครับเพื่อนๆคิดเห็นยังไงนะสำหรับการใช้รถ Plug-in Hybrid นะเหมาะกับไลฟ์สไตล์แบบไหนอยากให้คอมเมนต์มาคุยกันด้านล่างนี้ได้เลยนะครับถ้าชอบนะฮะอย่าลืมกดไลค์กด sub แล้วก็สับกระดิ่งให้ด้วยนะครับแล้วถ้ามีเรื่องราวอะไรเจ๋งๆผมจะเอามาเล่าให้ฟังอีกนะครับสำหรับ EP นี้จบอย่างนี้เจอกันใน EP หน้านะครับ